สวัสดีค่ะ สวัสดีอากาศดีๆนะคะ เมื่อคืนบ้านคุณแม่ฝนตกบักแห้งหนึ่งเนาะตกคักตกแน่ค่ะ มื้อนี้คุณแม่ก็สิพาน้องเพิ่นไปธุระเนาะ น้องหมวยเพิ่นก็มีนัดกับคุณหมอนะคะมื้อนี้เป็นวันนัดนะคะเราก็ต้องไปตามที่คุณหมอนัดเนาะบ่รู้น้องเพิ่นแต่งตัวไป ตกคักตกแน่แต่เช้ามากก็แดดคือเก่าพี่น้องเอ้ย อ้าวนั่งอยู่นี่นั่งอยู่นี่ ว่าแม่นผู้ใดแต่งตัวแล้วล่ะบ่คุณลูก
แล้วแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้เพิ่นมานั่งอยู่กระท่อมน้อย กลางทุ่งตินี่ <laughs> มื้อนี้ไปไสคะ
ไปโรงบาลจ้า
อ้าวคือมื้อนี้คือมืดมืด มื้อคืนฝนตกแรงบ่
แรงอยู่พายุลง
หูเมียอยู่ติ
รู้เมียล่ะเนาะ
<laughs> มีบักเห็บบ่
บ่มี
เออขี้น้อยนอนดีเนาะเมื่อคืนเย็นแหน่จักหน่อยบ่ร้อนปานใด
เย็นดีแหน่
อ่า มื้อนี้ไปหาคุณหมอตามนัดนะคะน้องเพิ่นก็หน้าตาสดใสนะคะ แม่ก็สิพาไป หาคุณหมอแล้วก็เลยไปเฮ็ดธุระแหน่ไป เทิงตาเทิงยายเทิงน้องฟ้าเดียไปเบิดนะคะเหลือแต่คุณพ่อกับน้องชายเพิ่นสิขึ้นขี้เห็ดเพิ่นเนาะ อ่า กินข้าวแซ่บบ่
แซ่บอยู่
อืมเอา
มื้อนี้ก็ไปตามหมอนัด
เอาตามหมอนัดโอ้มื้อนี้มีมื้อนี้มีคนนัดตัวนี้ <laughs> บ่ทวนธรรมดาคุณหมอเพิ่นเด้ <laughs> เอาค่ะไปพร้อมแล้วก็ขึ้นรถค่ะ สวยละมื้อนี้เราสิได้คิวยามใดน้อ อืม ฝนตกแห้งงามใหม่ก็จะว่าหักนะคะหน้าบ้านคุณแม่ฮะ มีหยังฝากถึง เอฟ ซี บ่คะน้องหมวยก่อนไปหาคุณหมอ
จ้าก็ฝากเป็นกำลังใจให้หมวยนำแหน่เด้อจ้า
อ่า น้องหมวยก็สิสู้ต่อไปนะคะขอกำลังใจจาก เอฟ ซี ให้น้องหมวยหน่อยเด้อจ้าเอายิ้มหวานๆให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่ <laughs> เพิ่นก็อ้วนขึ้นนะคะเพิ่นเริ่มกินข้าวดีแล้วค่ะมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ
ย่าไปหาทางพู้น
อืม อ่า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้น้องหมวยและคุณแม่น้องหมวยอุดรธานีเนาะขอบคุณไปทางพี่จ๋าขอบคุณไปทางไอ้จอนนี่นะคะมื้อนี้คุณแม่ก็สิพาลูกอ่าไปหาหมอนะคะคุณตาคุณยายก็ไป ขายบัตรนำเนาะมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า